เทคโนโลยีชีวภาพ หรือ Biotechnology เป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์สาขาหนึ่ง ซึ่งนำความรู้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะชีวภาพ และวิศวกรรมศาสตร์มารวมกัน เพื่อให้เกิดศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ และนำมาประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม เทคโนโลยีชีวภาพ หมายถึง เทคโนโลยีใดก็ตาม ที่ใช้ระบบทางชีวภาพ สิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่ได้จากสิ่งมีชีวิต เพื่อผลิตหรือดัดแปลงผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการ เพื่อการใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง เทคโนโลยีชีวภาพ เป็นศาสตร์ที่เกิดมานานแล้ว เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเรา จนบางครั้ง เราไม่รู้สึกว่า สิ่งที่เราพบเห็น หรือรู้จักนั้น เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีชีวภาพ การหมักเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นการนำสิ่งมีชีวิตคือยีสต์ เพื่อใช้ความสามารถในการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์ในการผลิตเครื่องดื่ม อาหารหมักดอง เช่น แหนม ปลาส้ม นมเปรี้ยว น้ำส้มสายชูหมัก ก็เป็นการนำสิ่งมีชีวิตมาใช้เช่นกัน แต่เป็นแบคทีเรีย ที่สามารถผลิตกรดได้ นำมาใช้เพื่อผลิตอาหารที่มีรสเปรี้ยว ที่กล่าวมาเป็นการนำสิ่งมีชีวิตมาใช้ประโยชน์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเทคโนโลยีชีวภาพ นอกจากนี้ การนำสิ่งมีชีวิตมาเพื่อผลิตสารเคมีต่างๆ ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างหนึ่งของเทคโนโลยีชีวภาพอีกด้วย แก๊สโซฮอล์ที่พวกเราส่วนใหญ่เคยได้ยิน เป็นการผสมกันระหว่างน้ำมันและเอทานอล ซึ่งเอทานอลที่ใช้นั้น ได้มาจากกระบวนการหมักด้วยยีสต์ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับที่ใช้ในการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คือเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์ กรดแลคติก ซึ่งเป็นสารเคมีตั้งต้นที่สำคัญในหลายอุตสาหกรรม และยังเป็นสารตั้งต้นในการผลิตพลาสติกที่ย่อยสลายได้ ที่เรียกว่าโพลีแลคติกแอซิด ก็เป็นอีกสารเคมีที่สำคัญ ซึ่งใช้แบคทีเรียในการผลิต เทคโนโลยีชีวภาพยังมีความเกี่ยวข้องกับคนเราในด้านสุขภาพและการแพทย์อีกด้วย ยาเพนิซิลลิน ซึ่งถูกพบครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด และเริ่มผลิตในอุตสาหกรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยวิธีการหมักหรือ fermentation ก็เป็นการนำสิ่งมีชีวิตคือเชื้อราเพนิซิลเลียมไซโซจินัม มาเลี้ยงในถังหมัก ที่มีสภาวะควบคุมทำให้ผลิตยาได้ในปริมาณมาก อินซูลินที่เป็นฮอร์โมนที่พบปกติในมนุษย์ ใช้รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน ในปัจจุบัน ก็ใช้เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อทำให้แบคทีเรียผลิตอินซูลินนี้ได้ และอาศัยวิธีการหมักเช่นกัน เพื่อทำให้ผลิตอินซูลินจากแบคทีเรียได้ในปริมาณมาก ในปัจจุบัน เทคโนโลยีได้ถูกพัฒนามาก ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของพันธุศาสตร์หรือเจเนติก ก็ทำให้เทคโนโลยีชีวภาพก้าวหน้าไปอีกขั้น โดยความรู้และเทคนิคทางด้านพันธุวิศวกรรมศาสตร์ ทำให้การพัฒนาสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายขึ้น ทำให้เทคโนโลยีชีวภาพกลายเป็นศาสตร์ที่ยังน่าค้นคว้าและพัฒนาต่อไปอีกด้วย ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่ในคณะเทคโนโลยี เปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และระดับปริญญาเอก เรามีห้องปฏิบัติการที่มีอุปกรณ์ครบครันสำหรับการเรียนการสอนและงานวิจัย ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ มีความเชี่ยวชาญหลากหลายทั้งด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเน้นทางด้านกระบวนการทางชีวภาพและพันธุวิศวกรรม โดยมีคณะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งจบการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ พร้อมที่จะให้ความรู้และแนะนำแก่นักศึกษา ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดสอนสามหลักสูตรในระดับปริญญาตรี โท และเอก ระดับปริญญาตรี เปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ เป็นหลักสูตร สี่ ปี รับนักศึกษาที่จบจากมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดรับสมัครปีละหนึ่งครั้ง ผ่านกระบวนการคัดเลือกของทางมหาวิทยาลัย และสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา โดยเปิดรับทั้งหมดปีละ ห้าสิบ คน ตลอด สี่ ปี นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในวิชาทั้งด้านวิทยาศาสตร์ที่หลากหลาย เพื่อเตรียมพร้อมให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานในอนาคตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์เช่น คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยาแล้ว นักศึกษายังจะได้ศึกษาวิชาทางด้านวิศวกรรม เช่น วิศวกรรมกระบวนการ หน่วยปฏิบัติในอุตสาหกรรมกระบวนการ และการวิเคราะห์กระบวนการผลิตและการออกแบบโรงงานอีกด้วย นอกจากนี้ นักศึกษายังจะได้ศึกษาวิชาเฉพาะ เพื่อการเป็นนักเทคโนโลยีชีวภาพในอนาคต เช่น วิชาเทคโนโลยีชีวภาพ วิศวกรรมชีวเคมี พันธุวิศวกรรมมูลฐาน พร้อมทั้งวิชาเลือกเฉพาะด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพที่ตนเองสนใจ เช่น เทคโนโลยีเอนไซม์ เทคโนโลยีชีวภาพสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เทคโนโลยีชีวภาพในอุตสาหกรรมอาหาร หรือเทคโนโลยีชีวภาพในระดับโมเลกุลเป็นต้น นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักศึกษายังมีโอกาสไปดูงานในสถานที่ประกอบการจริง และยังมีโอกาสได้ฝึกงานที่หน่วยงานหรือโรงงานอุตสาหกรรม ในภาคฤดูร้อนของช่วงชั้นปีที่สาม เพื่อเป็นประสบการณ์ และเป็นการเตรียมพร้อมถึงการทำงานในอนาคต และในชั้นปีที่สี่ นักศึกษาจะได้ทำโครงการย่อย ในวิชาปัญหาพิเศษทางเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกทำโครงการวิจัย ในหัวข้อหรือสาขาที่ตนเองสนใจได้ สำหรับหลักสูตรในระดับปริญญาโทและเอกนั้น ภาควิชาได้เปิดสอนสองหลักสูตร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ เปิดรับเข้าศึกษาต่อปีละสองครั้ง โดยผู้สมัครจะต้องจบการศึกษาในสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรรมศาสตร์ บัณฑิตจากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ สามารถทำงานได้หลากหลายสาขา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานเฉพาะด้านเทคโนโลยีชีวภาพเท่านั้น ความรู้จากหลักสูตรที่เรียนทำให้นักศึกษาทำงานได้ทั้งในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยอาจจะเป็นทำงานในส่วนของการผลิตหรืองานวิจัยและพัฒนา หรือทำงานในด้านสถาบันวิจัย บริษัทเอกชน หรือหน่วยงานราชการ ปัจจุบันมีบัณฑิตจากภาควิชา เข้าทำงานในบริษัทชั้นนำของประเทศไทยมากมาย และมีบางส่วนดำเนินธุรกิจส่วนตัว ปัจจุบัน ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เปิดสอนมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี จากประสบการณ์ที่ยาวนาน และบุคลากรที่มีคุณภาพ ภาควิชาจึงสามารถผลิตบัณฑิต และบุคลากรชั้นนำทางเทคโนโลยีชีวภาพที่มีมาตรฐานสากล ผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ เพื่อพร้อมไปสู่องค์กรที่เป็นเลิศทางวิชา เทคโนโลยีชีวภาพในระดับสากล